สวัสดีครับช่อง Firstguitartoysreview นะครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่ kamen rider Valvarad นะครับ เป็นตัวละครใน Kamen Rider Gotchard ที่กำลังฉายอยู่นะครับ เรามาดูข้างกล่องกันเลย เดี๋ยวจะทำ unbox ให้ดูนะครับว่าสไลด์กล่องมาจะเป็นยังไงด้านข้างก็เป็น Kamen Rider ตัวเอกของเราแล้วก็เป็นอะไรนี่ด้านข้างไม่มี ด้านบนก็เป็นประแจเขานะครับ ดู พอสังเขปนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อใครสนใจจะได้ไป มีไว้เป็นครอบครองนะครับ และต่อไปเราจะแกะแล้วนะครับ ขอกรีดสกอตเทปแป๊บนึง ตอนนี้ผมได้ทำการแกะสกอตเทปออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะสไลด์ให้ดูกันนะครับว่า ข้างในจะมีอะไรบ้าง ตอนสไลด์ก็ต้องถนอมกล่องก่อนหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บกล่องด้วย ขออนุญาต ค่อยๆเลื่อนออกนะครับ มันจะได้ไม่มีอะไรกระเด็นนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มี ของด้านในนะครับ ก็มีสิ่งนี้อยู่ โอ้ยกล่องตก นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น สินค้านะครับว่าลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมใกล้ๆสเก็ตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นด้ามเขานะครับนี่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งข้างหน้าบ้างนะครับ นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็เป็นด้านหลังเขานะครับ ค่อยๆดูกันไปชัดๆนะครับช้าๆนี่ครับ ตรงนี้ก็ใส่ฐานตรงนี้เลยนะครับ3ก้อนเลยนะครับรางฐานคือจัดเรียงไว้ดีมากสำหรับ3ก้อนตรงด้ามปืนนะครับ อันนี้ก็สวิตช์นะครับ แล้วก็ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูการ์ด ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเขาให้การ์ดอะไรบ้างก็จะให้มาทั้งหมด3ใบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ใบที่1นะครับ ใบที่2นะครับ แล้วก็ใบที่3นะครับ ก็ครบแล้ว3ใบนะครับก็ให้มาไม่เยอะนะครับนี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับแล้วก็จะแนะนำด้วยว่าเสียบยังไงไม่ให้การ์ดหักเพราะว่า ตัวที่เสียบเนี่ยมันจะพอดีกับการ์ดมากเลยนะครับแล้วการ์ดก็เป็นกระดาษด้วยนะครับก็โดนน้ำไม่ได้แล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับแต่ก็มีวิธีเสียบอยู่นะครับที่ให้เขาปลอดภัยนะครับ เย่ไปเล่นกันเลย ทีนี้เราก็มาเล่นกันเลยนะครับเปิดสวิตช์ก่อนนะครับตรงนี้นะครับนี่สวิตช์ ดันขึ้นไป Valvarusher แล้วก็จะมีไฟขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มยิงนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นปืนเราก็จะเสียงเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยเสียงยิง น่าจะเป็นเสียงยิงและตีไปในครั้งเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ดึงได้นะครับ ดึงได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นน็อตนะครับ อันนี้เรายังไม่ใส่การ์ดนะครับ แต่ว่าจะหมุนให้ดูก่อน ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ นี่ ขยับได้ นี่ลองเปลี่ยนเป็นปืนดูว่าจะเสียงเหมือนเดิมแบบที่ผมพูดไหม นะครับ เหมือนเดิมเปียบเลย ไม่มีไฟด้วย ทีนี้เราก็มาลองใส่การ์ดกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาลองใส่การ์ดกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนกดลงไปนี่จะไม่ค่อยลงนะครับ ถ้าฝืนก็อาจจะลงนะครับ แต่ผมใช้เป็นกดแล้วก็แบบขยับขยับนิดนึงนะครับ ทำแบบนี้กับทุกใบนะครับ ก็จะลงง่ายๆเลยนะครับ การ์ดไม่เป็นไม่หักไม่เป็นรอยด้วย ทีนี้เราก็แปลงร่างกันเลยนะครับ การกลับเข้า ดนตรี standby แปลงร่าง กด ดนตรีโหดมากเลยนะครับ ดนตรีโหดมาก ทีนี้ต้องหมุนน็อตนะครับ เพื่อที่จะใช้ท่านะครับ อันนี้ยังไม่กด นี่ดนตรีสุดมัน นึกว่าอยู่ในผับในเธคเลยนะครับเนี่ย มันตัวร้ายจริงไหมเนี่ย ลำโพงก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามือกดมันก็จะบังเสียงได้เหมือนกันนะครับ กดเลย นี่ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหมุนก็เหมือนเดิม ก็อันเดิมนะครับ ทีนี้ก็ลองเปลี่ยนการ์ดกันดูดีกว่านะครับ นี่ก็การ์ดใบที่2ที่เขาให้มานะครับ ใส่ลงไป กดลง เสร็จปุ๊บแล้วก็กดที่ไกปืนนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงเนี่ยดึงง่ายแต่ตอนใส่จะใส่ลำบากหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มาลองการ์ดใบที่3กันเลยนะครับ กดลงไป ฟังดนตรี standby เพลินๆกันนะครับ จากนั้นกด ใบนี้มีเสียงรถหวอตำรวจด้วยนะครับ นี่ก็คือสินค้าทั้งหมดที่ได้มาใน DX Valvarusher กันนะครับ ตัวร้ายตัวล่าสุดจากเรื่อง Kamen Rider Gotchard นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าก็อาจจะได้เอา Gotchard มารีวิวให้นะครับ แล้วก็จะ มีสินค้ารุ่นหายากบ้างหาง่ายบ้างนะครับ เอามาลงให้เพื่อนๆดูแล้วก็รีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you again.